สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมมีเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมพี่ๆจะได้ดูผิวองค์พระกันชัดๆนะครับ เริ่มกันที่รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเกษมนะครับผมก็จะมีเป็นรุ่นนะครับเอ่อกองพันสองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหน่วยรบรหนึ่งเจ็ดกองพันสองลำปางนะครับแล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่เหรียญคู่นี้นะครับก็จะมีเป็นเหรียญเนื้อนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อลงยานะครับเป็นลงยาสีแดงคู่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับพี่สำหรับหมายเลขสองหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมนี่นะครับจะมีสององค์นะครับผมคู่นี้นะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมมาเริ่มกันที่นะครับผมองค์แรกนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญวันพญาวันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ สององค์นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ดูนะครับผมดูกันชัดๆนะครับพี่ๆ ถ้าหากสนใจหมายเลขไหนนะครับสนใจรายการไหนก็ รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับผมยินดีมากๆนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมเหรียญพ่อเกษมนะครับสองรายการนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับวันนี้จะเป็นเหรียญลงยาแล้วก็ลงยาสีแดงนะครับแล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวองค์นี้ก็สวยมากๆนะครับผมองค์นี้เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมดูนะครับ ผิวลงยานี่สวยงดงามมากๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะครับผม นี่นะครับสวยมากครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สองแล้วนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการหมายเลขสองนี้นะครับผมรายการนี้นะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขสองนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม ถ้าใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้นะครับ มีให้รับชมนะครับผมรูปภาพมีให้รับชมทุกรายการนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขสองนะครับสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นสมเด็จเกศโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมนิยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาพิเศษนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จเกศโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่สามนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตาปู่ยิ้มนะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับผมพระปิดตาองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เอ่อองค์นี้เอาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ยิ้มนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขสี่นะครับถัดมานะครับผมเป็นปกโพหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จปกโพนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขห้านะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม พระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ร่มเย็นนะครับผมนี่นะครับ ตัดกรรมกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับผมเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขห้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเครื่องรางนะครับผมวัตถุมงคลนะครับแล้วก็เหรียญนะครับแล้วก็รูปภาพเก่านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเป็นเหรียญนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขหกนะครับ ชุดนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ในนี้ก็จะมีเหรียญหนึ่งองค์นะครับผมเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ ปู่ทิมนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็จะเป็นรูปภาพเก่านะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับผมท่านได้ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเอ่อเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจัมโบ้หนึ่งแช่น้ำมนต์นะครับ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆปีสองสี่หกเก้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลี่ยมจับขอบนะครับพี่ๆพลาสติกนะครับผมเป็นเลี่ยมพลาสติกจับขอบแบบนี้นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามรุ่นแรกรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่ เอ่อแปดแล้วนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผม รายการนี้นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับผมธรรมรังสีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับปีสองห้าศูนย์สองนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งเอ่อแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญธรรมรังสีนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมธรรมรังสีนะครับ ปีสองห้าศูนย์สองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม นี่นะครับปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับด้านหลังจะเป็น พระพุทธรูปแบบนี้เลยนะครับผมอุ้มบาทนะครับนี่นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นพระนะครับสมเด็จนะครับผมวันนี้เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นสมเด็จหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบองค์นี้นะครับผมดูนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเป็นคล้ายๆพลอยนะครับผมนี่นะครับอยู่ในผิวแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นสีทองนะครับผมเหมือนจะเป็นทองคำนะครับผมที่อยู่ในผิวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมแต่ก็ได้มาแบบนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมพระสมเด็จหลวงปู่ยิ้มนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญเหนือดวงสองลงยาสีเขียวเหนียวซับนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เหรียญเหนือดวงสองนะครับผมลงยาสีเขียวนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อโค้ดเบิ้ลด้วยนะครับผมหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับ ดูผิวเหรียญนะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆเหรียญเหนือดวงสองนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับต่อคนหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอายุแปดสิบปีนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดซอสลาลอลิงตรงนี้นะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่อยู่ในกล่องเก็บจากเจ้าของเดิมแบบนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวองค์นี้กันได้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับ สอบถามมากันได้นะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมรายการแต่ละรายการนะครับ จะส่งให้ตรงตามในคลิปทุกรายการนะครับผมหมายเลขสิบสองนี้สามร้อยห้าสิบนะครับเมื่อกี้เป็นพิมพ์ใหญ่ไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์วัดระฆังปกโพนะครับผมเป็นพิมพ์ปกโพนะครับหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบสามนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ หากสนใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยมากนะครับผมแต่ละองค์นะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสิบสามนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ สำหรับปิดตากระหนกข้างเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูเนื้อหามวลสารนะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ ฝั่งตะกรุดตรงหนึ่งดอกด้านล่างนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม สามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นะครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้านะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นกระหนกข้างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับผมเนื้อเกสรนะครับองค์นี้ขออนุญาต แบ่งให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจหลากหลายรายการนะครับสองรายการขึ้นไปนะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับผม ยินดีแบ่งปันให้นะครับผมยินดีแบ่งปันให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่สิบห้านะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ แล้วก็อักขระอักษรแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขที่ สิบหกนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นชินราชนะครับผมพระชินราชหลวงปู่เผือกนะครับ พระชินราชหลวงปู่เผือกรายการนี้สามร้อยบาทนะครับผมเป็นพระชินราชเนื้อผงนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นเหรียญเมตตานะครับ เหรียญเมตตาหมายเลขที่สิบแปดนะครับผม หลวงปู่เพิ่มนะครับผมเหรียญเมตตาหลวงปู่เพิ่มหมายเลขสิบแปดนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมหลวงปู่เพิ่มจังหวัดอยุธยานะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ดูนะครับ ดูความคมของเหรียญองค์นี้กันนะครับผมเหรียญเมตตานะครับ รายการที่สิบแปดแล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบใจลองดูให้ถูกใจนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับตรงนี้เลยนะครับผม หลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆปีสองห้าห้าแปดนะครับหลังยันนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจัมโบ้สองเนื้อนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อใบลานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับ ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับนิ้วมือคมชัดนะครับผมใบหูแล้วก็นิ้วเท้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่แบบนี้นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หมายเลขนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมจะเป็นเอ่อ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดบพิตรพิมุขนะครับองค์นี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุขนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมนี่นะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับผมหลวงพ่อไข่นะครับ วัดบพิตรพิมุขนะครับผมปีสองห้าสี่เออสองสี่เจ็ดห้านะครับถึงสองห้าหนึ่งห้านะครับผม สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากมือไปชนกล้องอย่างไรนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมวัดจุฬามณีเนื้อตะกั่วนะครับปีสองห้าสี่ห้านะครับผมองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามปีสองห้าสี่ห้านะครับผมวัดจุฬามณีนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับ หลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับผมองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสะแกปลุกเสกนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม พระพรหมปัญโยนะครับหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับปลุกเสกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมพระปิดตานะครับ หลวงปู่สุขนะครับพี่ๆวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขยี่สิบสามแล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบใจลองดูให้ถูกใจนะครับ ถ้าหากว่ายังดูไม่ชัดอย่างไรสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายนะครับผมหมายเลขนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ รุ่นลาบ รุ่นรวยเก้าเก้านะครับพี่รุ่นรวยเก้าเก้านะครับผมเนื้อทองทิพย์นะครับ หรือว่าทองฝาบาทนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพระมงคลสิทธัตถาจารย์นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นรวยเก้าสิบเก้านะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับพี่ๆต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับผมอ๋อเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเป็นเหมือนเป็นรูปเหมือนนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ผมได้มาเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหมายเลขยี่สิบห้านี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนแบบนี้นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังรูปเหมือนนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นยันนะครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงตรงด้านบนที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับเพียงพิมพ์หมายเลขที่ถูกใจแล้วครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วยหมายเลขที่ อี พี นะครับผมที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้กันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ